คุณอาจสงสัยว่าทำไมอาการกรดไหลย้อนถึงเรื้อรังนัก ทำไมหลายคนถึงดูแลตัวเองแล้วก็ยังไม่หาย บางคนบอกว่าแค่ไม่กินมื้อดึกก็พอ แต่ความจริงซับซ้อนกว่านั้นมาก เพราะมันเกี่ยวกับระบบย่อย กล้ามเนื้อที่อ่อนแรง และพฤติกรรมในแต่ละวัน หลังจากที่ผมศึกษางานวิจัยทางการแพทย์ และแนวทางเวชปฏิบัติล่าสุด ผมพบว่ามีวิธีที่ช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวได้จริง ไม่ต้องพึ่งยาแรง และไม่ใช่การห้ามนู่นห้ามนี่แบบไม่มีหลักฐาน วันนี้ผมจะพาคุณดู ห้า ขั้นตอนที่เริ่มได้ตั้งแต่คืนนี้ แล้วค่อยๆ ลดอาการจนกลับมาใช้ชีวิตปกติได้อีกครั้ง สำหรับคนที่มีอาการกรดไหลย้อนตอนกลางคืน นี่คือช่วงเวลาที่ร่างกายเสี่ยงที่สุด เพราะตอนที่เรานอนราบ กลไกธรรมชาติที่เคยช่วยดันกรดลง มันแทบจะหยุดทำงาน และนั่นคือเหตุผลที่หลายคนสะดุ้งตื่นกลางดึก แสบคอ แสบอก หรือรู้สึกจุกแบบไม่มีสาเหตุ ถ้าคุณกำลังเป็นแบบนี้อยู่ สิ่งแรกที่คุณต้องรู้คือ ไม่จำเป็นต้องรีบพึ่งยาแรงหรือยาลดกรดทันที เพราะพฤติกรรมบางอย่างที่คุณเปลี่ยนได้ตั้งแต่คืนนี้ จะช่วยลดกรดไหลย้อนลงได้แบบไม่ต้องพึ่งเคมีเลย เราจะเริ่มจากการตั้งหลัก สาม วันแรก ด้วยการจัดการ สี่ เรื่องหลักที่วงการแพทย์ยืนยันแล้วว่าเห็นผลเร็ว เห็นผลจริง ข้อแรกคือ หยุดกินก่อนนอนอย่างน้อย สาม ชั่วโมง เชื่อไหมครับว่าแค่ขยับเวลาอาหารเย็นให้เร็วขึ้น จะช่วยลดแรงดันในกระเพาะได้มากกว่าที่คิด เพราะเวลาเรากินมื้อใหญ่ก่อนนอน ร่างกายจะใช้เวลาย่อยหลายชั่วโมง ถ้าเราล้มตัวลงนอนทั้งที่อาหารยังเต็มกระเพาะ นั่นคือสูตรสำเร็จของกรดไหลย้อนเลยก็ว่าได้ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่สะดวกกินเย็นเร็ว หรือเลิกงานค่ำผมขอแนะนำว่าให้แบ่งมื้อเย็นเป็นสองรอบ รอบแรกก่อนหกโมงเย็นเป็นมื้อหลัก และรอบที่สองเป็นมื้อเล็ก เช่น ซุปใส หรือกล้วยหอมสุกสักประมาณหนึ่งทุ่มแล้วพยายามให้ร่างกายตั้งตัวก่อนจะล้มตัวลงนอน ข้อที่ สอง คือ ยกหัวเตียงให้สูงขึ้นประมาณ หกถึงสิบ นิ้ว อันนี้ต้องขอเน้นว่าไม่ใช่แค่การหนุนหมอนสูงขึ้นนะครับ เพราะการหนุนหมอนเฉยๆ จะทำให้ศีรษะโก่ง แต่ท้องยังราบ ผลคือยิ่งกดกรดย้อนขึ้นมาอีก วิธีที่ถูกคือ ยกทั้งเตียงด้านหัว หรือใช้หมอนลิ่ม wedge pillow ที่รองทั้งช่วงไหล่ถึงหลัง ให้หัวสูงกว่าท้องอย่างชัดเจน วิธีนี้เป็นหนึ่งในคำแนะนำหลักของสมาคมแพทย์ระบบทางเดินอาหารอเมริกัน หรือ เอ ซี จี ซึ่งมีงานวิจัยหลายชิ้นสนับสนุนว่าใช้ได้ผลดี โดยเฉพาะกับคนที่มีอาการกลางคืนบ่อย ข้อที่ สาม คือ นอนตะแคงซ้าย อันนี้หลายคนยังไม่รู้ แม้แต่บางคนที่กินยาแล้วแต่อาการยังไม่ดีขึ้น เวลานอนตะแคงซ้าย กระเพาะอาหารจะอยู่ต่ำกว่าหลอดอาหารทำให้กรดย้อนกลับขึ้นมาได้ยากขึ้น ในขณะที่ท่านนอนตะแคงขวา โอกาสเกิดกรดไหลย้อนจะมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ดังนั้นถ้าคุณมีปัญหาตอนกลางคืน ลองสังเกตตัวเองคืนนี้ดูครับ ว่าคุณนอนหันข้างไหน แล้วเริ่มปรับให้หันซ้ายมากขึ้น โดยเฉพาะช่วงครึ่งหลังของคืน สุดท้ายข้อที่ สี่ ซึ่งหลายคนมองข้ามก็คือ การเคี้ยวหมากฝรั่งไร้น้ำตาลหลังมื้อเย็น การเคี้ยวหมากฝรั่งจะช่วยกระตุ้นการผลิตน้ำลาย ซึ่งในน้ำลายมีไบคาร์บอเนตตามธรรมชาติ ที่ช่วยลดความเป็นกรดในหลอดอาหารได้ และยังช่วยดันกรดกลับลงกระเพาะด้วย เพียงแค่เคี้ยวหมากฝรั่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหลังอาหาร สามารถลดอาการแสบร้อนกลางอกได้จริงในหลายคน เลือกสูตรที่ไม่มีน้ำตาล และหลีกเลี่ยงรสเปรี้ยวจัด พยายามเคี้ยวช้าๆ ไม่รีบกลืนลม จะช่วยให้หลอดอาหารไม่ถูกรบกวน ทั้ง สี่ ข้อนี้ดูเหมือนง่าย แต่คือจุดเริ่มต้นที่แข็งแรงที่สุดของการดูแลกรดไหลย้อน เพราะถ้าคุณเริ่มจากการลดแรงกดในกระเพาะ ปรับท่าทาง และช่วยให้ร่างกายทำงานกับแรงโน้มถ่วงได้อย่างถูกต้อง อาการจะค่อยๆ ลดลง แม้จะยังไม่หายขาด แต่จะเริ่มเห็นสัญญาณดีขึ้นในไม่กี่วัน และถ้าคุณทำตามนี้ได้ครบ สาม วัน ก็ถือว่าคุณพร้อมสำหรับเฟสถัดไปแล้วครับ เพราะสิ่งที่เราจะทำต่อไป คือการเสริมเกราะให้กรดไม่สามารถย้อนขึ้นมาได้ง่าย ๆ อีกเลย ถ้าคุณผ่านช่วงตั้งหลักมาแล้ว และอาการกรดไหลย้อนตอนกลางคืนเริ่มเบาลงเล็กน้อย นั่นแปลว่าร่างกายคุณเริ่มตอบสนองแล้วครับ และตอนนี้คือช่วงเวลาสำคัญที่เราจะเสริมเกราะให้กรดไม่ย้อนกลับขึ้นมาอีก เราเรียกเฟสนี้ว่า defensive stack เพราะมันคือการซ้อนเทคนิคที่ป้องกันกรดจากหลายมุม ทั้งในกระเพาะ ในพฤติกรรม และในสิ่งที่เราทำหลังมื้ออาหาร ซึ่งรวมกันแล้วจะลดแรงย้อนกลับได้แบบเห็นผลจริง เริ่มจากอาวุธชิ้นสำคัญที่สุดในเฟสนี้ก่อน นั่นคือ ยาเคลือบกระเพาะแบบสาหร่าย หรือที่เรียกว่า alginate ถ้าคุณไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน ผมจะอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจง่ายที่สุด alginate เป็นสารสกัดจากสาหร่ายทะเลสีน้ำตาลธรรมชาติ เช่น ลามินาเรีย หรือแอสโคฟิลลัม เมื่อกินเข้าไปหลังอาหาร มันจะทำปฏิกิริยากับกรดในกระเพาะ แล้วกลายเป็นชั้นเจลลอยอยู่เหนือผิวของของเหลวทั้งหมดในกระเพาะอาหาร เปรียบง่ายๆ เหมือนคุณใส่ฝาปิดแบบลอยน้ำไว้เหนือกรด เจลลอยตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนเกราะกันกรด ไม่ให้พุ่งขึ้นมาทางหลอดอาหาร โดยเฉพาะในช่วงหลังมื้อเย็น หรือช่วงที่คุณจะนอนราบ แอลจิเนตลดอาการแสบร้อนกลางอก และช่วยลดจำนวนครั้งที่กรดไหลย้อนขึ้นมาได้จริง ๆ สิ่งสำคัญคือต้องใช้ให้ถูกเวลา แอลจิเนตจะได้ผลดีที่สุดถ้าคุณกินทันทีหลังมื้ออาหาร และอีกครั้งหนึ่งประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาทีก่อนนอน ที่สำคัญคือต้องเว้นห่างจากยาอื่นอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพราะมันอาจเคลือบยาและลดการดูดซึม ในไทยมีผลิตภัณฑ์ที่ใช้แอลจิเนตหลายตัว เช่น แกวิสคอน แอลจิคอน หรือยี่ห้ออื่น ๆ ที่มีคำว่าโซเดียมแอลจิเนตบนฉลาก เลือกแบบไม่มีแคลเซียม หรือโซเดียมสูง ถ้าคุณมีโรคประจำตัวบางอย่าง แนะนำให้ปรึกษาเภสัชกรก่อนใช้ เมื่อคุณเสริมเกราะให้กระเพาะแล้ว อีกเรื่องที่ต้องทำคู่กัน ก็คือลดแรงดันในกระเพาะช่วงเย็น เพราะถ้ามื้อเย็นของคุณยังใหญ่ ยังมันจัด หรือยังแน่นเกินไป ต่อให้แอลจิเนตจะดีแค่ไหน มันก็รับมือไม่ไหว สิ่งที่แนะนำคือ ลดปริมาณมื้อเย็นลงให้พอดี ไม่ต้องถึงกับงด แค่ไม่อิ่มแน่นเกินไป ถ้าเป็นไปได้เลือกเมนูไขมันต่ำ ย่อยง่าย เช่น แกงจืด ผักลวก ไก่ต้ม ข้าวกล้องในปริมาณพอประมาณ และงดอาหารที่ขึ้นชื่อว่าเป็น trigger เช่น ของทอด ของเปรี้ยวจัด หรือช็อกโกแลตในช่วงหัวค่ำ อีกพฤติกรรมหนึ่งที่ดูเล็กแต่สำคัญมาก คือ การเคลื่อนไหวเบาๆ หลังมื้ออาหารเย็น การนั่งหลังตรงเดินเบาๆ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหลังมื้อเย็น จะช่วยให้กระเพาะย่อยได้ดีขึ้น และลดโอกาสที่กรดจะถูกบีบย้อนขึ้นมาทางหลอดอาหาร อย่าลืมว่าการล้มตัวลงนอนทันทีหลังอาหารเย็น ต่อให้คุณยกหัวเตียงไว้แล้ว ก็ยังเสี่ยง เพราะท่าทางที่ผิดอาจเพิ่มแรงดันในท้อง และทำให้กล้ามเนื้อหูรูดที่ยังไม่แข็งแรงพอเปิดออกได้ง่าย เมื่อรวมทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน คุณจะได้ระบบป้องกันที่มีทั้งเกราะจากภายใน คือ แอลจิเนต พฤติกรรมที่ลดแรงกด และจังหวะเวลาที่เอื้อต่อการฟื้นตัวของระบบย่อย สิ่งที่คุณควรทำในช่วงเฟสนี้คือ สังเกตตัวเองว่าอาการลดลงมากแค่ไหน โดยเฉพาะเวลากลางคืน ถ้าคุณเริ่มนอนได้ยาวขึ้น ตื่นมาไม่แสบอก หรือรู้สึกว่าหลังอาหารเย็นแล้วอาการเบาลง แปลว่าร่างกายเริ่ม reset ตัวเองได้แล้ว และเมื่อคุณผ่านเฟสนี้ไปได้ ก็ถึงเวลาสำคัญที่เราจะเข้าไปจัดการรากของปัญหาในเฟสที่ สาม ซึ่งก็คืออาหารที่คุณกินในแต่ละวัน กับการวิเคราะห์ว่าอะไรเป็น trigger เฉพาะตัวของคุณจริง ๆ ถ้าคุณพร้อมแล้วไปต่อกันเลยครับ ถ้าคุณเดินมาถึงเฟสนี้แล้ว ผมอยากบอกเลยครับว่า คุณกำลังทำในสิ่งที่หลายคนไม่กล้าทำ นั่นคือการไม่เอายามากดอาการ แล้วหวังว่าทุกอย่างจะหายเอง แต่เลือกที่จะเข้าใจและปรับที่ต้นเหตุแทน เฟสที่ สาม คือการตั้งระบบโภชนาการใหม่ ให้สอดคล้องกับร่างกายของคุณเอง แล้วเริ่มหาว่าอะไรคือของที่ทำให้คุณเป็นกรดไหลย้อนจริง ๆ เพราะต้องบอกก่อนเลยว่าไม่มีกฎเหล็กตายตัวว่าทุกคนต้องแพ้กาแฟหรือห้ามกินช็อกโกแลต บางคนกินแล้วไม่เป็นอะไรเลย ในขณะที่อีกคนกินนิดเดียวแล้วแสบอกทั้งคืน สิ่งแรกที่เราจะทำในเฟสนี้ คือการ reset จานอาหาร โดยใช้หลักการที่เรียกว่า plant forward หรือพูดง่ายๆก็คือ กินพืชให้เยอะขึ้น ลดของมัน ของทอด ลดโปรตีนหนักๆลง แล้วเพิ่มไฟเบอร์จากผัก ผลไม้ และธัญพืชที่ย่อยง่ายเข้าไปแทน ผมแนะนำให้คุณเริ่มด้วยจานที่ง่ายที่สุด จานแบบไทย ๆ ที่มีข้าวกล้องหนึ่งทัพพี กับแกงจืดผัก เช่น แกงจืดผักกาดขาวเต้าหู้ ใส่ไก่ต้ม หรือปลานึ่ง แล้วปิดท้ายด้วยผลไม้ไม่เปรี้ยว เช่น กล้วยหอมสุก หรือฝรั่งครึ่งลูก อาหารแบบนี้ไม่ใช่แค่ย่อยง่าย แต่ยังช่วยลดแรงดันในกระเพาะ ลดการระคายเคือง และไม่ไปกระตุ้นกรด มีงานวิจัยจากหลายประเทศ เช่น สหรัฐ อังกฤษ และยุโรป ที่พบว่าการกินอาหารที่มีไฟเบอร์สูงและไขมันต่ำ มีผลช่วยเพิ่มแรงดันของหูรูดหลอดอาหารล่าง ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อด่านแรกในการกันกรดไม่ให้ย้อนขึ้นมา แต่แค่เปลี่ยนจานอาหารยังไม่พอครับ เพราะจุดที่สำคัญที่สุดในเฟสนี้ คือการเริ่มจดบันทึกว่าอะไรทำให้อาการของคุณกำเริบจริง หลายคนที่ผมคุยด้วย บอกว่าพอจดแล้วถึงได้รู้ว่าที่จริงแล้วตัวเองไม่ได้แพ้กาแฟ แต่แพ้การกินกาแฟตอนท้องว่าง หรือดื่มเร็วเกินไป บางคนไม่แพ้ผลไม้เปรี้ยว แต่แพ้การกินผลไม้หลังอาหารมื้อหนัก แล้วรีบนอน ผมแนะนำให้คุณทำตารางง่ายๆ ที่เรียกว่าสามคูณสาม นั่นคือบันทึก สาม อย่างในฝั่งอาหาร ได้แก่สิ่งที่กิน ปริมาณ และเวลา แล้วบันทึกอีก สาม อย่างในฝั่งอาการ ได้แก่อาการที่เกิดขึ้น ความรุนแรง และเวลาที่มันเริ่มขึ้น ทำแบบนี้ต่อเนื่องสัก เจ็ดถึงสิบ วัน คุณจะเริ่มเห็น pattern บางอย่าง เช่น ทุกครั้งที่กินของทอดตอนเย็น อาการจะกำเริบภายใน สอง ชั่วโมง หรือทุกครั้งที่กินช็อกโกแลตตอนค่ำจะตื่นมาตีสามด้วยความแสบคอ พอคุณรู้แบบนี้แล้ว คุณไม่จำเป็นต้องงดทุกอย่างแบบเหมาเข่งอีกต่อไป เพราะคุณจะรู้ว่าร่างกายของคุณตอบสนองกับอะไร และอะไรที่กินได้โดยไม่ต้องกลัว อีกเรื่องที่อยากเสริมคือ ช่วงเฟสนี้ให้เลี่ยงของที่ขึ้นชื่อว่าเป็น trigger บ่อยๆ อย่างน้อย เจ็ด วัน เช่น กาแฟ น้ำอัดลม ช็อกโกแลต ของเปรี้ยวจัด พอครบสัปดาห์แล้วค่อยทดสอบทีละอย่าง โดยเปลี่ยนแค่ตัวแปรเดียวต่อวัน เช่น เพิ่มกาแฟหนึ่งแก้วตอนสาย แล้วดูอาการไปจนถึงกลางคืน อย่าเพิ่มพร้อมกันหลายอย่าง ไม่งั้นคุณจะไม่รู้ว่าอะไรกระตุ้นจริง เป้าหมายของเฟสนี้ไม่ใช่การงดทุกอย่าง แต่คือการรู้ให้ชัดว่าอะไรคือปัญหาเฉพาะตัวคุณ และอะไรที่คุณสามารถกินได้โดยไม่ต้องระแวง นี่คือจุดเปลี่ยนที่คนดูแลตัวเองจำนวนมากพลาด เพราะคิดว่ากรดไหลย้อนเป็นเรื่องดวง เป็นเรื่องของโชคร้าย แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือระบบที่คุณควบคุมได้ ถ้าคุณสังเกตมันให้ดีพอ และเมื่อคุณเริ่มรู้ทันร่างกายแล้ว เฟสถัดไปคือการปรับไลฟ์สไตล์ทั้งระบบ เพื่อให้ร่างกายฟื้นตัวอย่างเต็มที่ในระยะยาว พร้อมหรือยังครับ ไปต่อกันเลย ถ้าคุณเดินมาถึงเฟสนี้ได้ แปลว่าคุณเริ่มควบคุมอาการได้แล้วระดับหนึ่ง กินดีขึ้น อาการกลางคืนเบาลง แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ เพราะสิ่งที่ทำให้กรดไหลย้อนเรื้อรังอยู่ได้นาน ไม่ใช่แค่เรื่องอาหารอย่างเดียว แต่คือระบบชีวิตทั้งวันที่กระตุ้นมันโดยที่คุณอาจไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ เฟสนี้คือการตั้งค่าระบบร่างกายใหม่ ให้ไม่ผลิตกรดผิดจังหวะ ไม่โดนกดท้องโดยไม่ตั้งใจ และไม่กระตุ้นอัตโนมัติโดยพฤติกรรมเล็กๆ ที่ทำทุกวัน เริ่มจากอย่างแรกเลยคือ การรีเซ็ตวงจรหลับตื่นของร่างกาย เรื่องนี้คนมักจะมองข้าม แต่จริง ๆ แล้วมันสำคัญมากกับคนที่เป็นกรดไหลย้อน เพราะระบบย่อยอาหารและการหลั่งกรดของกระเพาะจะผูกกับนาฬิกาชีวิต หรือที่เรียกว่า circadian rhythm ถ้าคุณนอนดึก ตื่นสาย หรือเวลานอนไม่แน่นอน ร่างกายจะสั่งหลั่งกรดตอนที่ไม่ควรหลั่ง หลายคนมีพฤติกรรมแบบนี้ครับ กินมื้อเย็นตอนหนึ่งทุ่ม แล้วกว่าจะได้นอนก็ตีหนึ่ง ระหว่างนั้นอาจมีขนมอีกหน่อย ดื่มน้ำนิดหนึ่ง เล่นมือถือแบบเอนตัว แล้วสุดท้ายก็นอนแบบไม่ได้พักจริง ๆ เลยสักที ผลก็คือ ร่างกายหลั่งกรดตอนที่กล้ามเนื้อหูรูดยังอ่อน ระบบย่อยยังไม่ย่อยเสร็จ แล้วคุณก็ต้องตื่นมาเจออาการวนลูปเดิมทุกวัน สิ่งที่คุณต้องทำคือตั้งเวลาเข้านอนให้สม่ำเสมอ พยายามให้อยู่ในช่วงสี่ทุ่มถึงห้าทุ่ม แล้วตื่นตอนเช้าแบบไม่เร่งเกินไป ระบบหลั่งกรดจะค่อยๆเสถียรขึ้น และอาการจะลดลงโดยที่ไม่ต้องปรับอาหารมากเหมือนช่วงแรก ๆ อย่างที่สองคือ การลดแรงกดในช่องท้องที่เกิดจากพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน อันนี้หลายคนไม่รู้จริง ๆ ว่าทำอยู่ เช่น การยกของผิดท่าหลังอาหารทันที การก้มตัวเช็ดพื้นหรือหยิบของตอนท้องเต็ม หรือแม้แต่การใส่เสื้อผ้าเอวรัดแน่น ๆ โดยเฉพาะกางเกงเอวสูง หรือชุดกระชับช่วงท้อง แรงกดพวกนี้จะดันของในกระเพาะให้ย้อนขึ้นมาทางหลอดอาหารง่ายขึ้น แม้คุณจะไม่ได้กินอะไรแปลกเลยก็ตาม รวมถึงการนั่งนานๆ แบบงอท้อง เช่น นั่งขับรถเป็นชั่วโมง หรือนั่งทำงานหน้าโน้ตบุ๊กโดยไม่ปรับท่านั่งให้ถูกต้อง ทั้งหมดนี้คือปัจจัยที่ทำให้ระบบย่อยถูกรบกวนโดยไม่รู้ตัว ลองเปลี่ยนท่าทางในช่วงหลังอาหารดูครับ ไม่ต้องลุกเดินเสมอไป แค่นั่งให้ตัวตรงพิงหลังไว้ อย่าใส่เข็มขัดรัดแน่น และหลีกเลี่ยงการก้มงอตัวแรงๆ อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงหลังมื้อใหญ่ อย่างที่ สาม คือการปลดพฤติกรรมกระตุ้นแบบอัตโนมัติ ที่คุณอาจทำจนชิน เช่น กินเร็ว เคี้ยวน้อย ดื่มน้ำรวดเดียว หรือกินตอนกำลังเครียด การกินเร็วทำให้กระเพาะรับของเร็วเกิน ร่างกายไม่ได้สั่งให้หูรูดปิดทัน เคี้ยวน้อยทำให้อาหารลงไปแบบยังหยาบ กระตุ้นให้หลั่งกรดเยอะกว่าปกติ การดื่มน้ำรวดเดียวหลังมื้อ หรือระหว่างเคี้ยวก็ทำให้ท้องขยายเร็วขึ้น และนั่นคือแรงดันที่ไม่จำเป็นเลย การเปลี่ยนตรงนี้ไม่ยากครับ แค่ค่อยๆ ปรับตัวให้กินช้าลง เคี้ยวมากขึ้น และหายใจลึกๆ ระหว่างมื้อ ไม่รีบไม่กดดัน ให้ระบบย่อยได้ตั้งหลัก เฟสนี้อาจดูไม่หวือหวาเท่าการเปลี่ยนอาหารหรือการใช้ยาเสริม แต่ผมยืนยันเลยว่า นี่คือเฟสที่มีผลต่อการหายระยะยาวมากที่สุด เพราะคุณไม่ได้แค่แก้ที่ผล แต่คุณเปลี่ยนที่ระบบเลย ถ้าคุณทำได้ครบ ร่างกายจะเริ่มเรียนรู้ว่าไม่จำเป็นต้องผลิตกรดเกิน ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกกดหรือถูกย้อน ร่างกายจะค่อยๆ ควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น และไม่ต้องพึ่งยาระยะยาวเลยด้วยซ้ำ พร้อมหรือยังครับสำหรับเฟสสุดท้ายที่เราจะตั้งระบบป้องกันแบบถาวร เพื่อให้คุณดูแลตัวเองได้ต่อโดยไม่ต้องเริ่มใหม่อีก ถึงจุดนี้หลายคนเริ่มเห็นสัญญาณชัดเจนแล้วว่า อาการกรดไหลย้อนสามารถควบคุมได้จริง ไม่ว่าจะเป็นความแสบร้อนกลางอก กลืนลำบาก เสียงแหบ หรือรู้สึกแน่นหน้าอกที่เคยเป็นซ้ำๆก็เริ่มลดน้อยลง แต่ความจริงที่ผมอยากจะเน้นตรงนี้คือ การจะหายถาวรมันไม่ใช่แค่ดีขึ้นแล้วก็หยุดทำ กรดไหลย้อนเป็นอาการที่เกิดจากหลายระบบทำงานไม่สัมพันธ์กัน ถ้าเราหยุดกลางทางเมื่ออาการเริ่มดีขึ้น แล้วกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม มันก็จะย้อนกลับมาได้ง่ายมาก เพราะฉะนั้นเฟสสุดท้ายนี้เราจะทำสิ่งที่เรียกว่า long term sync หรือการเชื่อมระบบภายในร่างกาย ให้ทำงานกลมกลืนกันตลอดเวลา จนร่างกายเข้าสู่โหมดที่ไม่เอื้อต่อการเกิดกรดไหลย้อนอีกต่อไป ระบบที่เราต้อง sync มี สาม ระบบหลักๆ ได้แก่ ระบบย่อยอาหาร ระบบประสาท และระบบการเคลื่อนไหวของร่างกาย เริ่มจากระบบย่อยอาหาร สิ่งสำคัญคือการรักษาจังหวะให้สม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่ประเภทอาหาร แต่รวมถึงเวลาและวิธีในการกิน การกินให้ตรงเวลาในแต่ละวัน จะช่วยให้กระเพาะและลำไส้เรียนรู้จังหวะการหลั่งเอนไซม์และกรดต่างๆ ให้เหมาะสม การเคี้ยวอย่างช้าๆ ยังคงเป็นสิ่งสำคัญ แม้จะอยู่ในเฟสสุดท้าย เพราะนี่คือกลไกเบื้องต้นที่สุดที่เราควบคุมได้เอง และส่งผลชัดเจนที่สุดต่อกระเพาะ ระบบที่ สอง คือระบบประสาท โดยเฉพาะส่วนที่ควบคุมการย่อยอาหาร เช่น ระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ซึ่งจะทำงานดีในช่วงที่เราผ่อนคลาย ถ้าคุณยังใช้ชีวิตแบบเครียดเรื้อรัง คิดไม่หยุด หงุดหงิดง่าย หายใจไม่ลึก ระบบนี้จะทำงานด้อยลง ส่งผลให้การย่อยแย่ลง และนำไปสู่อาการกรดไหลย้อนซ้ำอีก วิธีง่ายที่สุดคือฝึกการหายใจลึกวันละ ห้า นาที หรือใช้เทคนิคแบบ box breathing ที่หลายงานวิจัยยืนยันว่าช่วยลดระดับคอร์ติซอลและฟื้นฟูระบบย่อยได้จริง ที่สำคัญคือทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ต้องนาน แต่ต้องประจำ ระบบสุดท้ายคือการเคลื่อนไหวของร่างกาย ถ้าระบบนี้ไม่ดีทุกอย่างที่คุณทำมาจะค่อยๆเสื่อมลง เพราะการเคลื่อนไหวส่งผลต่อระบบไหลเวียนเลือด ระบบประสาท และการทำงานของกล้ามเนื้อเรียบที่อยู่รอบหลอดอาหาร คุณไม่จำเป็นต้องออกกำลังหนัก แต่ควรเคลื่อนไหวสม่ำเสมอในระดับเบาปานกลาง เช่น เดิน สามสิบ นาทีต่อวัน โยคะเบาๆ หลังตื่นนอน หรือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อช่วงล่างและหน้าท้อง เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นให้กล้ามเนื้อหูรูด หลอดอาหาร และช่วยให้ระบบภายในทำงานสมดุล พอทั้ง สาม ระบบนี้ทำงานประสานกัน ร่างกายคุณจะเข้าสู่ภาวะสมดุล และเริ่มปิดวงจรกรดไหลย้อนได้แบบถาวร ไม่ใช่แค่บรรเทาแบบชั่วคราว อีกเรื่องสำคัญที่ผมอยากให้คุณคิดไว้ในเฟสนี้คือ ความยืดหยุ่นในระยะยาว ไม่มีใครทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลา บางวันคุณอาจเผลอกินของทอดบ้าง นอนดึกบ้าง นั่นไม่ใช่ปัญหา ตราบใดที่คุณรู้วิธีกลับมารีเซ็ตตัวเอง และไม่ปล่อยให้การหลุดครั้งเดียวกลายเป็นพฤติกรรมถาวร เฟสนี้คือการเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นคนที่รู้จักร่างกายของตัวเอง เข้าใจจุดอ่อนของตัวเอง และสามารถดูแลได้ด้วยตัวเอง คุณไม่ต้องใช้ยาไปตลอดชีวิต ไม่ต้องอยู่กับอาการทรมานเหล่านี้แบบเรื้อรัง และที่สำคัญที่สุดคือ คุณไม่ต้องกลัวมันอีกต่อไป นี่คือปลายทางของเส้นทางฟื้นตัวจากกรดไหลย้อนแบบธรรมชาติ และวิธีที่คุณจะสามารถอยู่กับร่างกายตัวเอง ได้อย่างมีพลังในระยะยาว ทั้งหมดนี้คือ ห้า เฟส ที่เราออกแบบมาเพื่อฟื้นฟูอาการกรดไหลย้อนจากราก ไม่ใช่แค่กดอาการให้เงียบไปชั่วคราว แต่คือการค่อยๆ รีเซ็ตระบบในตัวคุณ เริ่มจากรู้จักอาหารกระตุ้น ต่อด้วยการปรับจังหวะมื้อ การจัดระเบียบหลังอาหาร ตั้งค่าร่างกายใหม่ ไม่ให้หลั่งกรดผิดเวลา และสุดท้ายคือเชื่อมทั้งระบบให้ร่างกายทำงานกลมกลืนในระยะยาว คุณอาจกำลังคิดว่าจะทำได้เหรอ แต่อย่าลืมว่าร่างกายของคุณไม่ได้พัง มันกำลังขอความร่วมมือ และสิ่งที่คุณกำลังฟังอยู่นี่ คือแผนการที่ออกแบบมา เพื่อให้คุณกลับมาคุมระบบนั้นได้อีกครั้ง เริ่มจากแค่หนึ่งเฟสก่อนก็พอ เลือกข้อที่คุณรู้สึกว่าใกล้ตัวที่สุด แล้วลงมือทำ คุณไม่ต้องเปลี่ยนทุกอย่างพร้อมกัน และไม่ต้อง perfect ทุกวัน แค่ขอให้คุณตั้งใจจริง และไม่ยอมแพ้กลางทาง ถ้าคุณเคยผ่านอาการแสบร้อนตอนนอนกลางคืน เสียงแหบตอนตื่นนอน หรือความกลัวว่าจะต้องกินยาตลอดชีวิต ผมอยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว เรามีคนดูแลสุขภาพแบบคุณอยู่ในคอมเมนต์มากมาย แชร์ประสบการณ์กันอยู่ทุกวัน และผมก็อยากให้คุณเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งตรงนั้นด้วย กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยครับ เพราะคอนเทนต์หน้าผมจะพาไปดูว่า อาการที่คล้ายกรดไหลย้อนแต่ไม่ใช่ มันมีอะไรบ้าง และทำไมบางคนกินยาแล้วไม่ดีขึ้นสักที แชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักดูด้วย แล้วเจอกันในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพกันนะครับ